จะไปแปลงร่างเป็นนางนพมาศกันค่ะดีใจมากแต่ตอนเนี้ยหนาวมากฝนก็ตกลมก็แรงมากอยากจะอยากจะ อุ้ยมันขี้อยู่ มันขี้อยู่ ฝรั่งมองเยอะมากฝรั่งมาขอถ่ายรูปเยอะมากเธอฉันเป็นดาวดาวแห่งซานตาโมนิก้า <laughs> ทุกคนวันนี้ได้รูปเป็นหนึ่งพันร้อยล้านรูป <laughs> Let's go. If you wanna be loved, just be yourself. Morning ค่ะทุกคนวันนี้ตื่นเช้านะคะเพราะเราจะไปแปลงร่างเป็นนางนพมาศกันค่ะดีใจมากแม้ว่าตอนนี้ร่างเราจะไม่ได้อยู่ประเทศไทยนะคะเราก็จะไปนางนพมาศที่เมืองนอกก็ได้แล้ววันนี้ฤกษ์งามยามดีมากเมื่อวานคือแบบแดดจ้าท้องฟ้าเปิดอากาศดีแดดสวยวันนี้ตื่นมา ฝนตกค่ะทุกคน นางนพมาศวันนี้ไม่รอดแล้ววิภาวดีไม่รอดแล้วแล้วจ้างตากล้องตากล้องอะไรไว้เต็มที่กะว่าสวยงามรูปออกมาดีตื่นเช้ามาฝนตกฟ้ามืดเติบเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่านางนพมาศณ LA ลอสแองเจลิสเมืองแห่งนางฟ้าเนี่ย วันนี้เราจะรอดกันไหมไอไอตัวเราโดนฝนนะไม่ห่วงกลัวกล้องพี่ตากล้องเขาโดนฝนนะกลัวจะต้องไปชดใช้เงินให้เขานะคะแต่ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปที่ร้านสวัสดีสปาแอนด์ซาลอนเอ้ยเพราะว่าเราจะไปขึ้นหน้าขึ้นผมกันก่อนขึ้นหน้าขึ้นผมเสร็จเราไปประกอบร่างที่ร้านเดอะภูเขากันต่อว่าชุดไทยในต่างแดนมีแบบไหนอะไรยังไงบ้างจัดเต็มไปเจอกันที่ร้านเลยค่ะ มาถึงแล้วค่ะตอนนี้อยู่กับพี่กี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ได้พี่กี้นะคะมาดูแลขึ้นหน้าขึ้นผมให้กับใบตานะคะซึ่งพี่กี้เนี่ยก็บอกเลยว่าเป็นตัวจริงในเรื่องแต่งหน้าทำผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จัดไปเดี๋ยวให้พี่กี้ดูแลในวันนี้ค่ะอ่ะเริ่มเลยค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เราวาร์ปมาที่ร้านภูเขาแล้วค่ะพี่ใหญ่กำลังรีบจัดแจงชุดไทยเย้สวัสดีค่ะ
วันนี้จะแปลงร่างให้น้องเขาเป็น อ่านางงามยุค สามสิบ ปีที่แล้ว
เอาที่พี่ใหญ่ว่าเลิศจัดไปเลย
อ่า ลองดูที่สีเขียวนี่แหละ
ได้ค่ะเดี๋ยวเรามาลองชุดกันค่ะ
มา ไป
คือส่องกระจกแล้วแบบเฮ้ยเธอฉันคือนางนพมาศตัวจริง มันใช่มาก นางงามไทย in Los Angeles เออ เมืองแห่งนางสวรรค์ชั้นฟ้า ตอนนี้เรากำลังไปที่วัดไทยกันค่ะ หัวเหอ ชุดเชิ้ตจัดเต็มมากทุกคน เดี๋ยวเราไปเจอกันที่วัดไทยกันเลยนะคะ ว่าเราจะได้ภาพสวยๆไหมอะวันนี้อะเออหรือว่าจะเป็นนางนพมาศเล่นน้ำ ถึงวัดแล้วค่ะ วัดไทยลอสแองเจลิสค่ะ เหมือนอันนี้ตอนนี้เหมือนอยู่แบบแถวบ้านเราเลยอะ คืออยู่เป็นแบบเมืองไทยมากเลยดูถนนหนทาง เหมือนอยู่ไทยมากทุกคน ทุกคนเรามาถึงวัดไทยลอสแองเจลิสแล้วนะคะ ป้ายข้างหลังเลย ฝนยังตกอยู่เลยทุกคนหนาวมากนี่คือใส่ชุดไทยเรายังต้องใส่แบบแจ็คเก็ตคือ ลมก็เย็นหนาวก็หนาวแล้ววันนี้ฝนตกคือไม่รู้อะไรแล้วเรามาแบบเครื่องเต็มเต็มเลยนะคะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะเข้าไปถ่ายรูปในโบสถ์กันก่อนนะคะ แล้วก็ดูว่าถ้าฝนมันจะดีขึ้นไม่ดีขึ้นยังไงไม่รู้เดี๋ยวเราไปติดตามสถานการณ์กันนะคะทุกคนตอนนี้ไปติดตามสถานการณ์กับดิฉันว่านางนพมาศแห่งลอสแอนเจลิสเนี่ยจะรอดไม่รอดอ้าย มาถึงวัดทั้งทีนะคะไอตาขอไหว้พระประธานก่อนนะคะทุกคนขอไหว้พระแป๊บนึงค่ะ ทุกคนถ่ายรูปสวยมากตากล้องเราพี่แอ็กน่ารักมากทุกคนแต่ตอนเนี้ยหนาวมาก ฝนก็ตกลมก็แรงตอนนี้นะคะ ดิฉันมิสไทย ยู เอส เอ สองพันยี่สิบสอง จะตายแล้ว อุ๊ย กล้าเนาะมั่นเนาะกล้าที่จะเรียกตัวเองว่าเป็นมิสแหมไม่ได้ไปประกวดกับอะไรกับใครเลยมั่นมาก แต่นี่ไม่ใช่แค่ location เดียวที่เราจะมาถ่ายนะคะ เราอยู่ LA Los Angeles เราวัดไทยถ่ายที่ไทยก็ได้ ไม่ใช่แค่วัดไทยอย่างเดียว เดี๋ยวเรา warp ไปอีกที่เลยค่ะ บอกเลยว่าต้องสะพรึงฝรั่งต้องงงไปเลยฝรั่งต้องมองฝรั่งต้องเอาธูปมาไหว้เลย เออ ไป หนาวอ่ะทุกคนการจะได้รูปเซตนี้คอนเทนต์นี้มัน <laughs> มาถึงแล้วค่ะทุกคนดีใจมากเลยฝนหยุดแล้วแต่ตอนนี้หนาวมาก ดีใจที่ฝนหยุดฟ้าเปิดมีแดดนิดหน่อยเดี๋ยวเรามาถ่ายกันที่นี่นะคะที่นี่คือซานตาโมนิกาเพียนะคะก็จะเป็นหาดซานตาโมนิกาแล้วก็ท่าเรือเออแล้วที่เนี่ยประเด็นที่ตาต้องการมาถ่ายที่นี่คือเขาจะมีเหมือนเป็นสวนสนุกเล็กๆนะคะซึ่งเขาจะมี Ferris wheel ก็คือชิงช้าสวรรค์จ้าแต่ก็เลยรู้สึกว่าลอยกระทงอ่ะมันจะต้องมีชิงช้าสวรรค์เว้ยเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศที่นี่กันนะคะแล้วเราจะได้รูปแบบไหนกันบ้างไปกันค่ะ แต่ที่แน่ๆหนาวมากมันอยู่แบบติดหาดอ่ะมันเลยมีลมแรงอุ้ยแต่สู้ค่ะ มากอยากจับอยากจับ อุ้ยมันขี้อยู่ มันขี้อยู่ เราต้องฝึกจิต ไม่หนาวแต่ศูนย์องศานะเอ้า นี่เราซื้ออันนี้มานะคะไฟตอนแรกเขาบอกว่ายี่สิบเหรียญแพงมากแต่ก็เลยแบบไม่เอาเดินหนีแกล้งๆพอรู้ว่าเดินหนีปุ๊บเดี๋ยวเขาจะลดก็เลยได้มาในราคาสิบห้าเหรียญก็ยังแพงอยู่นะแต่เราอยากได้มาเป็น prop ถ่ายรูปอ่ะอะไปถ่ายรูปกับอีไฟสิบห้าเหรียญเนียนค่ะ ฝรั่งมองเยอะมากฝรั่งมาขอถ่ายรูปเยอะมากเธอฉันเป็นดาวดาวแห่งซานตาโมนิกา <laughs> ฝรั่งถามว่าแบบถ่ายทำอะไรเราก็บอกว่าอ๋อพอดีว่าที่ไทยมันมี festival แต่จริงๆอ่ะถ่ายเล่น <laughs> ทุกคนเสียดายมากเรามาตรงนี้ปกติเขาจะมีสวนสนุกแล้วไอ้ตาเคยมามันสวยมากกะว่าจะมาถ่ายรูปแต่วันนี้เขาปิดค่ะเพราะว่าฝนมันตกแต่ไม่เป็นไรเรามาถ่ายอยู่ข้างหน้านิดหน่อยก็เอาก็ได้ค่ะนี่เลย สาวไทยใน LA
จ้าพิตตี้มอเตอร์โชว์ค่ะ
ค่ะ ใช้ได้ จะเต็มบางรูปอาจจะดูเหมือนงานวัดจริงแต่จริงๆเป็นฝรั่งเออไปต่อ ทุกคนวันนี้ได้รูปเป็น หนึ่งพันร้อยล้านรูป คือพี่แอ๊กจัดเต็มมากช่วยคิดท่องคิดท่าสนุกมากทุกคน เป็นวันลอยกระทงที่ไม่ได้อยู่ที่ไทย แต่ขอบอกว่าวันนี้สนุกมากแบบหน้าผมขึ้นหน้าชุดจัดเต็มนะคะ โดยเครือข่ายคนไทยแห่ง LA ตาแบบ appreciate มากๆ ขอบคุณแบบพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่แบบว่ามาช่วยมาแนะนำอะไรตา คือวันนี้ตาก็ complete ได้ทั้งวิดีโอได้ทั้งรูป จบปิด job สาวไทยใน LA คือฝรั่งแบบ ชมกันปีกสวยมากแล้วมีฝรั่งนางนึงบอกว่าเธอแต่งงานเหรอ บอกอ๋ออ๋อไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ อันนี้เป็นชุดไทยเฉยๆอะไรอย่างงี้เออแล้วมีน้องคนหนึ่งเหมือนเป็นครอบครัวเขาเดินผ่านเป็นเด็กน้อย แล้วนางก็พูดแบบ Mommy she's a princess น่ารักมาก คือเราไม่ได้รู้สึกว่าเราจะต้องเป็น princess อะไร แต่คือความเด็กน้อยอะเด็กน้อยก็จะรู้สึกว่าแบบเหมือนเหมือนเจ้าหญิงอะแม่น่ารักมาก เดี๋ยววันนี้ไปแล้ว เดี๋ยวไปแปลงร่างไปกินข้าวต่อแล้วทุกคน ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ให้หน่อยนะ ไปแล้วบ๊ายบาย เย้ If you wanna be loved, just be yourself. วิธีการขึ้นรถคือเอาหัวเข้าไปก่อนนะคะ โอเค ประคองแล้วก็เอาตูดตาม เสร็จแล้ว เอาขาตาม เสร็จแล้วเราตั้งตั้งลำตัวค่ะ โอเค สบาย แต่ปิดประตูรถเองไม่ได้นะ เย้ ไปต่อกันค่ะ